เราหาวิวก่อนหาวิวก่อน ยูโรมายืนมายืนยูโรมายืน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะโย่ <laughs> วันนี้พวกเรามาเล่นกับเพื่อนของเรานะคะสองคนนี้ใน Epic Minigame หรือมินิเกมหรรษานะคะ ซึ่ง นี่ค่ะ <laughs> อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลย ดูสิเลเวล30เล่นมินิเกมมาเยอะมาก วันนี้เราจะมาเพื่อนของเรานะคะ
เคยเล่นเลยอ่ะ
เราจะมาแบกเพื่อนๆอันนี้คือ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เราต้องหลบสิ่งกีดขวาง ห้ามโดนอ่ะ โดนคือตายเลย แล้วเราอยู่ด้านล่าง
อ๋อแค่ไม่โดนใช่ไหม
แล้วเสร็จแล้วมันจะมีลงไปด้านล่างแล้วก็มีอีกนะ มีตอนขึ้นไปอีก โง่ตรงนี้กำลังดี
ก็แค่ไม่โดน
ตรงนี้กำลังดีเลย
ก็แค่ไม่โดนใช่ไหม
ใช่ ห้ามโดนแค่นั้นแหละ แล้วคือตรงนี้ยากมาก
คำถามคือว่าแล้วมันลอดจากแล้วท่อมันลอดโซ่ได้ยังไงอะ
<laughs> นั่นดิเขาก็กำลังงงอยู่เลยนะ ปึ๊บ นี่นี่นี่อย่างนี้
ตรงมุมเราเนี่ยกำลังดีเป็นมุก
อัน
อ้าว
โอเค อ้าว
ไม่ดีแล้วอะ ตายแล้วอะไม่ดีแล้ว
อุ้ยโอ้โหสวัสดียูโร นายนี่เซียนไม่เบานะเนี่ย
โอ้ย โอ้วันนี้
เอ๋สวยสวยสวยยูโรอุ้ย
โอ้
เฮ้ย รอดมาได้ยังไงเนี่ย
นาย
พวกแกใช่มนุษย์กันปะเนี่ย
พี่เมียลองดูข้างบน ดูสิ เราต้องหาทางขึ้นเนี่ย
มันไม่ยากขนาดนั้นเพราะข้างบนเนี่ยมันมีมุมอยู่อะ แบบเหลี่ยมซิกอะเหลี่ยมซิกอะ Pinmook ทำไมตัว Pinmook ตกโซ่อย่างนั้นนะ
ตัวมันกระตุกคือตัวยูโรดิ
ในหน้าจอเราคือตัว
เย้
Pinmook แบบว่าคอแบบอยู่ในโซ่แล้วอะคือกำลังจะร่วงลงไป
มันบั๊กเว้ย หน้าจอแต่ละคนไม่เหมือนกันเย้ยูโรพวกเราผ่านกันสองคนอีก
มาจากบ้าน
ใช่เรากระจอกมากเลย map อะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้า
เราเล่น
เพื่อน ฝึกเล่นไปเดี๋ยวมันก็ได้เอง
แบบมินิเกมนี่คือเราเล่นไม่ได้สักเกมเลยอะ
นายเดี๋ยวก็ผ่านเหมือนตอนนั้นอะที่เล่นอะไรนะ ไอ้พวก เอ้ย อันนี้เราต้องห้ามโดนดันอะเหมือนคล้ายๆเกมพันปิ้นที่เราเล่นเมื่อกี้น่ะ
อะไรนะ
ห้ามโด
คืออะไรอะ
นกล่องดันไปตกอะเราต้องพยายามอยู่ในรางนั้นให้ได้
อ๋อเหมือนเพนกวินเหรอเหมือนเพนกวินใช่ไหม
ใช่คล้ายๆไอ้ด่านเพนกวินน่ะนี่หาทางนี้เดินเดินรอเลย
เหมือนเพนกวินใช่ไหม
เอาประมาณนี้พอ เดี๋ยวค่อยสักพักหนึ่งค่อยเพิ่มความเร็ว อ่ะ มาแล้วมาแล้ว
เราแค่ไม่โดนดันเฉย
แนะนำว่าเกมนี้ใช้ชิปล็อกหน้าตรงๆ เวลาเดินจะได้ดีขึ้น หลบหลบซอกหลบซอก
มันจะวิ่งยังไงให้เร็วอะ
มันเดินไปเฉยๆอ่ะ เดินให้มันพยายามอยู่ประมาณเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไม่มีวิธีวิ่งเร็วเว้ยอันเนี้ย อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหลี่ยมซิกผมกำลังดีจังหวะเนี้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตรงเราคือชิลมากเวอร์
ขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าเผลอเปิดไมค์หลุดมันก็เลยกล่อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกมนี้เรา
เป็นมุกเราอยู่ตรงนี้แบบไม่โดนอะไรเลยอะอ๋อโดนแล้วโดนแล้ว
เราต้องเดินไปด้วยแล้วก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปด้วยอะ นี่
เออแล้วมันเหมือนไม่ไปเลย
มันวิ่งอยู่กับที่อะตอนนี้มันเพิ่มความเร็วโอ้โหซอกซอกซอก
เราตกแล้ว Pinmook ช่วยด้วย
อ้าอีก2 วิเท่านั้น2 วิ2 วิ2 วิอือสวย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 
โอ้โอ้
ไปไงเพื่อน
ไม่รู้เนี่ย
ยังรอดดีใช่ไหม เย้
รอดอยู่
เราไม่กล้าใส่เพลงกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์เว้ย กลัวเพลงติดลิขสิทธิ์
อยากได้ยิงธนูอันนั้นมันโหดดิอันนั้นมันนัวดีอะ
<laughs> นี่ไงเกมนี้เกมนับเว้ยอันนี้เราต้องนับนก
แบบมองแล้วมัน
อย่าลืมนะนับเฉพาะนกจำไว้จำไว้นับเฉพาะนกนับดีๆ
เนี่ยนะ แล้วคนตกคราวนี้เจอผมมันจะนับได้ไหมเนี่ย
กด spacebar เพื่อนับ แต่ของยูโรน่าจะมีปุ่มให้กดนะ
กด space bar ใช่ไหม
ใช่กด spacebar เพื่อนับ
เห็นนกแล้วกด space bar เหรอเห็นนกแล้วกด space bar
ใช่กดนับไปไงมันให้นับว่ามันมีกี่ตัวอ่ะมา ดูตรงฝั่งซ้ายอ่ะมันจะมีบอกอยู่
โอ้โหกด space bar ไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้ว่ายากอะไรขนาดนี้
ใช่ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายก็รู้
อ๋อ
<laughs> ระวังหมาป่าด้วยนะเดี๋ยวมันมีตัวมาขัดแล้วเราจะแบบ
มันบินได้เหรอ
หมาป่าบินไม่ได้แต่มันจะเดินมา
อ๋อ
โอเค สวย
โอ้ถ้ามันมารัวๆอย่างนี้เรื่องนี้เหรอป่ามาตัวนี้นี่เราเอ๋อเลยแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันมี25เนี่ยเลยว่ะแต่เขากด
ใช่
ไหน
24ไปแล้วกูว่าแล้ว
เรา 25
โอ้ยไม่น่าลืมกดไปอีกตัวเลยอ่ะ
เย้
เนี่ยเขา
กดซ้ำอีกทีนึงอ่ะ
เนี่ยพี่เมียเขาชอบเป็นอย่างเงี้ยคือแบบพอมันเป็น24ใช่ไหมมันต้องได้25พอมันเป็น
ใช่
29มันได้30มันอะไรเงี้ยเขาโคตรปวดหัวเลย
คือมันในนี่เว้ยเมื่อกี้นิ้วต้องไปโดนเว้ย
อะไรหิมะถล่มหิมะถล่มคืออะไรหลบ
ไปกดกระโดด
อันนี้ใช่
หิมะ
แล้วนิ้วต้องไปโดนเว้ยครั้งหนึ่งแม่งจบข่าวเลย
เรา เอาล่ะสำหรับแมปนี้มี
หลบหิมะเหรอ
อันนี้ก็คือเราต้องหลบหิมะไว้แนะนำใช้เป็น shift lock แล้วก็หลบซ้ายหลบขวากระโดดหลบได้อย่าโดนโดนแล้วตายเลยอย่าขึ้นไปอยู่ที่สูง อย่าขึ้นไปสูงๆลงมาอยู่ท้ายๆเชื่อเราประมาณเนี้ยกำลังดี
อ๋อคือเดินได้ปกติปะ
ได้แต่พี่เมย์อย่าขึ้นไปสูงๆไว้ไม่งั้นหลบไม่ทัน ยูโรอะระวังด้วย
เราตายแล้วเนี่ย
เราต้องอยู่มุมนี้ประมาณนี้เว้ยแล้วก็
เราตายเลยเพราะเราไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงอะ
เขาบอกไปเร็วนะไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเอาไว้เล่นโอกาสหน้าถือว่ามาเรียนรู้
เราดูยูโรเลยนะ เกือบแล้วยูโรอีกนิดนึงจะตายแล้วยูโร นั่นแหละยูโรอยู่นิ่งๆไว้ยูโร <laughs> บอกแล้วยูโรให้อยู่นิ่งๆเอาไว้
อย่าอยู่นิ่งเกมนี้ห้ามอยู่นิ่ง เฉพาะหมดเนี้ยนะ
มันโอ้มันแทบไม่ต้องเดินเลยนี่มันกดแบบว่าเดินซ้ายขวา AD ก็พอแล้วนี่
แตกอีกฉันแตกอีก
ตายหมดตี้
กระโดดหลบไม่ทัน แตกเลย
แตกหมดตี้เลยครับผม
เหลือคนเดียวตัวดู we are number one เนี่ย พี่เขา number one
แตกหมดตี้
เรียบร้อยเรียบร้อยสวยงาม
แตกหมดตี้
ชนะคนเดียวเลย
ระเบิดหมดตี้เลยอะ
My friend.
โอ้โหเสียงถ้าเราเปิดนี่เพลงติดลิขสิทธิ์แน่นอนเลยใช่ไหม ใช่
เรากระจอกปลากลัวเรากลัวมีปลากลัวมา
ไม่เป็นไรเพื่อนฝึกไปเราไปฝึกจากเมกาไอออปปี้มันไม่ใช่หรู
โอ้ยอันนั้นมันเราเล่น
อุ้ยด่านนี้ สำหรับด่านนี้เล่นกันเป็นทีมแล้วเราต้องผัดเราต้องแบ่งเป็นทีมอะช่วยกันกดปุ่มกดปุ่มไม่ครบพอกดปุ่มครบแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำงานเว้ยยิงให้ครบ3
ยังไง
หรือ 4 ครั้งก็ไม่รู้อะใครยิงครบก่อนคนนั้นชนะ
อ๋อคือสองทีมช่วยกันป่ะหรือว่าสองทีมฆ่ากัน
ใช่ใช่ ไม่แข่งกันแข่งกันนี่แล้วเราต้องดูพื้นอะดูปุ่มที่พื้นแล้วก็กด
กดปุ่มอะไรอ่ะ
เขาค่อยช่วย
อ๋อวิ่งหาเหรอ
ใช่เนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องกดให้ครบทุกปุ่มเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพื่อนเพื่อนกดฝั่งนู้นเร็ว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  สวยสวยสวย
Pinmook อยู่คนละทีมมาดิ
ใช่
รัวกดเลย
เย
ไปพวก่เรา
สีแดงกันนะอยู่ <laughs> เขากดช้าไปนิด่นึง
เย เย่
เพื่อนเขา
เราชนะยูโร
เราต้องกระจายกลุ่มไม่เวลาเล่น
เอ๊ะ ไม่เอา50 ปี
ไอเรื่องอะไรที่มันแบบว่าระเบิดระเบิดกันนี้พวกเราชนะแน่นอนยูโร พวกเรานี่มันนักทำลายล้าง
อันนี้เรากดใช้ได้นะ กดใช้พวก skill อะใช้เล่นๆได้โอ้ด่านนี้อันนี้ง่ายมากเราต้องสู้บอสไฟเว้ย
อะไรเหรอ Colossal Assault
คือเราต้องหลบการโจมตีแล้วก็โจมตีกลับมันจะมีช่วงหนึ่งที่บอสอ่ะมันจะกำมือใช่ไหมแล้วมันจะมีปุ่มสีเขียวๆอ่ะเราต้องไปกดปุ่มนั้นแต่ว่าเราก็ต้องหลบบอสด้วย เนี่ยเราต้องหลบ
อุ้ย
กระโดดหลบได้ เราต้องสู้กับบอส เดี๋ยวเขาจะพยายามบอกไปด้วย ตอนนี้เราต้องหลบบอสก่อน ระวังนะตรงพื้นมีสัญลักษณ์ตรงพื้นมีสัญลักษณ์หลบหลบ ดูดีๆดูดีๆ เสียงเกมโคตรดังเลยนี่ตรงเนี้ยเราต้องกดเว้ยกดปุ๊บนี่กดนี้เห็นไหมเห็นไหม อ้าย นี่ อย่างนี้อย่างนี้กดงี้
เรากดไม่โดนเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดให้อุ้ย
ใครใครสักคนเคยบอกไว้ว่าระเบิดไม่มีทำที่เดิมหรอก
จริงๆก็อยู่ที่เดิมอ่ะมาแล้วหลบหลบหลบมา
ตีไปดิ
สวน
เติมเติมกดไปดิ
เตะ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
ไปไปดิไปไปดิ
สวยสวยเขากดให้
เรากดให้แล้วเหมือนกัน
มาหลบอีกรอบนึง ระวังนะมันจะรวม
โอเอ็มซีไม่นะ อ๋อมันโดนได้รอบหนึ่งเหรอมันโดนได้รอบหนึ่งเหรอ
ใช่โดนได้รอบหนึ่งอ้าว
อ๋อเราโดนสองรอบอะเราขอโทษที
เออสวยสวยสวยเพื่อนสวย
มามามาแล้วเราตายเลยว่ะ
สวยสวยสวย รอดกันอยู่3 คน <laughs> มาลองสนามใหม่มันมีบอสไฟ2
เย
บอ้สนะอันนี้บอสลาวาเดี๋ยวมันจะมีบอสนาคีไป อันนั้นยากกว่านี้อีก
บอสนาคีเหรอ
มีบอสนาคีด้วย บอสพญานาคเอาง่ายๆงูยักษ์ก็ได้ ไม่เรียกพญานาคเรียกงูยักษ์อุ้ยอันนี้ยากเว้ยแต่มีคนบังคับเลเซอร์เราต้องกระโดดหลบเลเซอร์
ให้กระโดดหลบใช่ไหม
ใช่ใช่
shift lock ไปดิ shift lock ไหม shift lock ดีกว่าไหม
ใช่ใช่ใช้ได้ใช้ได้ แล้วนะเสียงเกมมันค่อนข้างดังนิดนึง
กระโดดกระโดดกระโดด
และเกมนี้เราไม่กล้าเปิดเพลงเพราะเพลงติดลิขสิทธิ์
เฮ้ยบอย
<laughs> ยูโรเป็นอีกแล้ว
ใครได้เป็นอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ยูโรอยู่นี่ยูโรอยู่ข้างเนี่ยยูโรจะเป็นได้ไงล่ะ
เนี่ยมันจะมีคนคุมเว้ย
ลองสำเร็จอะไรวะ
นี่เราต้องลองงี้
ด่านเลเซอร์ในนี่เนี่ยในที่เกมที่เราเคยเล่นอ่ะ
แนะนำนะบางทีอีคนคุมมันมีเล่ห์มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมบางทีเราต้อง
เรียบหนาเตอร์เหรอ
เดินแล้วไปให้สุดทางก่อนไม่งั้นมันจะแบบบางทีเลเซอร์มันกระโดดกลับมา
เออเรากำลังจะตายแล้ว
โดนได้รอบนึง
เอ้าทำไมอ่ะ
โดนได้รอบนึง
ทำไมเรากระโดดออกไปแล้วแต่ทำไมมันโดนวะ
เลเซอร์บางทีมันกว้างเพื่อน บางทีเลเซอร์มันกว้าง
ไม่กูเจอก้อนสองรอบเลย
โอ้ my god ยังรอดกันอยู่ไหม
ไม่รอดแล้วครับ
แล้วทำไมเขา
เลเซอร์มันกว้างอ่ะ
เลเซอร์มันกว้างเราต้องพยายามกะจังหวะกระโดดเลยแต่เรากระโดดกว้างอยู่นะ แต่ว่าบางทีไอคนคุมมันกวน <laughs> คนคุมกวนประสาท มันจะแบบเขากดไปปุ๊บมันกดหันปั๊บอะไรเงี้ยมันจะแบบกวนเว้ยเขาเคยไปควบคุมด่านนี้อยู่ เย่ผ่าน อยากให้เขาไปผู้คุมกันนะเป็นด่านไหนนะทุกคนหายนะมาเยือนยกเว้นด่านนี้
เราไม่ได้อยากให้เป็นหรอกนะเราบอกไว้ก่อน
<laughs> โชว์ตัว ตืดตืดตืด
ทำไมว่าคุมแบบนึงอ่ะเราเคยเป็นเว้ยเราหลอกเพื่อนแล้วแบบเบื่อจนเพื่อนแบบ
อ๋ออันนี้ด่านนี้โต้ลูกบอลเว้ยเราต้องเตะลูกบอล
ตูนแบบบนจนเพื่อนเปื่อยอ่ะแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย
ด่านนี้
แบบไม่ให้เพื่อนขยับเลยอะ
ดัชบอล
เราต้องเคลี้ยงลูกบอลใส่กัน โดนครั้งเดียวตายเลยสามารถหยิบลูกบอลได้สองข้างข้างละสองมือ
ทำยังไงทำยังไง
ก็เคลี้ยงใส่คนอื่นนะเคลี้ยงใส่ทีมตรงข้ามอ่ะใครเหลือน้อยสุดแพ้ใครเหลือมากสุดชนะ
กดคือคลิกใส่ใช่ไหมคลิกใส่ใช่ไหม
ใช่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 ฮึบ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  สวยสวยหลบหลบอึอึอึ
ตายเลยเนี่ย หน้าคว่ำไปหนึ่งที เรากระจอกจังเลยอะ ไม่ชอบเลยเอายูโร
ไม่เป็นไรเพื่อน
คือเรากระจอกเหมือนทั้งคู่เลยนี่หว่าเพราะเราบอกคนนี้ว่ากระจอกไง
สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงลุมแกงแบงเพื่อนอะนิสัยไม่ดี <laughs> บางทีมันก็เคลี้ยงใส่กันแรงไปไหม
เราอยู่คนละทีม เราอยู่คนละทีมกับ Pinmook ใช่ไหม
ใช่
คือมันต้องกดกระโดดรัวๆเลยเว้ยพี่มีแนะนำแล้ว
เราต้องกระโดดหลบอะ
เรากระโดดรัวๆแล้วเรากระโดดรัวๆแล้วแต่เราวิ่งไปข้างหน้า
ไม่ได้กดกระโดดอ่ะ
Pinmook ทีนึงเราก็ตายเลยเราไม่รู้ว่าใครฆ่าหรอกนะแต่ว่าเราอยู่ข้างหน้า Pinmook
เฮ้ยด่านนี้เขาชอบที่สุดเว้ยด่านเป็นด่านที่แบบชอบมาก เป็นความชอบส่วน
เล่นยังไง
ด่านนี้เราต้องเห็นแสงสีขาวๆก็กระโดดหลบมันอะ
เล่นยังไง
กระโดดหลบแสงสีขาวๆอะ
หลบแสงเหรอ
เออ ใช่ กระโดดหลบเสียง เนี่ยเดี๋ยวเขาทำ ระวังเสียบตาด้วยนะ เดี๋ยวเขาปิดตรงนี้ก่อน จะได้
กระโดดเหรอกระโดดเหรอกระโดดเหรอ
ใช่ เราต้องรอมันกะจังหวะดีๆด้วยนะ โดนได้รอบนึงเหมือนกัน
เดินเดินหนีหรือกระโดดนะ
กระโดด รอมันมาเนี่ย มันมาปุ๊บกระโดดปุ๊บ เนี่ย เห็นไหมปุ๊บ
เหรอ
อุ้ย โดนอีก เขาโดนไปแล้วรอบนึง
แค่กระโดดเฉยๆใช่ไหมไม่ต้องเดินก็ได้เนอะ
เอ้ย กระโดด แนะนำว่ากระโดดมากกว่า เพราะว่าถ้ามันเดินอะ บางที
ปึ๊บ อ่ะรอบ
มันมีไหลเป็นน้ำนะ ไหลเป็นน้ำแล้วก็เป็นเกล็ด
ตาย
อุ้ย
ปึ๊บอ่ะรอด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 
ถ้าไฟเป็นสีฟ้าเหยียบได้
รอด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 
บอกกูอ่ะกระโดดหลบไปสิ
รอดยูโรรอดเหรอนี่คือรอดเหรอเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รอดแล้วกลับมาเกิดอยู่สปานี่แปลว่ารอดเหรอเนี่ยอ๋อ
มองไม่เห็น มองลำบากเว้ย
เราก็ตายพร้อมยูโรเลยแหละ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
มุกไอ้ Dark Spirit นี่คืออะไรอ่ะเป็นท่าเดินเหรอเวลาเดินมันจะมีแบบดำๆเหรอ
มา person อะไรหรอ
มันมี item ชื่อ Dark Spirit คือเวลาเดินเดินมันจะมีแบบว่า Dark Sprite มั้งอ่านไม่รู้อ่านถูกอ่าน
อาจจะใช่
มุกอย่าไป
มันเป็น skin มั้ย
เดินแล้วมันมีความดำๆเหรอ
มุกอย่าไปเถอะ
ไม่ต้องห่วง
ไปมุก
ชนะคนเดียว <laughs> มันเป็น skin มั้ยไหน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  ไหนครับมา
ไม่รู้อ่ะ
มัน
มันเป็น skin มั้งน่าจะใช่แหละน่าจะเป็นเดินแล้วมีควันดำ
ใช่มัน
แพงมากเลย
จะมี skin มีข้อความมีสัตว์เลี้ยงเอฟเฟกต์แล้วก็เกียร์ ส่วนที่เหลือ Robux อุ้ยสวัสดีเพื่อน
เราขอเราไปข้อความกระจอกอะ
อุ้ยนี่ไงด่านที่แบบว่าเขาเป็นเซียนกดปุ่มเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
เล่นยังไงนะ
มันจะเป็น AS กับ KL เว้ยมันก็กดเหมือนไอ้นั่นอะเหมือนเล่นเกมกดปุ่มอะ กดพอลูกศรมันมาก็กดให้ตรงจังหวะ
เหมือนพวก Funkin' Friday เหรอ
เออคล้ายๆ เนี่ยเราต้องกดอย่างเงี้ย ใครได้คะแนนเยอะสุด3อันดับแรกก็ชนะ
มิดรัวๆเลยอะ
ว่ารัวๆเลยอ่ะ
เราต้องอยู่ตรงปุ่มอ่ะมันจะมีสีของมันบอกอยู่แล้วก็กดให้โดน
เราเล่นเกมแนวนี้ไม่เป็นเลยอะ
ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรหรอก สมัยเขาเล่นไม่เป็นก็ประมาณพวกเซอร์เนี่ยแหละ
โอ้โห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 
มีพลาดละหนึ่ง
รัวอะไรกูแหละ โอ้
ไอ้มุกพลาดแบบเป็นหลักหนึ่งอะแล้วเราพลาดไปเป็นร้อยแล้วอะ
โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราพลาดทุกตัวอักษรเลยอะ
ไม่เป็นไรสู้ๆเพื่อนสู้ๆ
กูว่าตัวอ่ะ
กันบาเลยกันบาเลย รู้สึก Epic กับคนที่เต้นอยู่รอบๆอะ
ใช่
จบแล้วจบแล้ว มาดูกัน 987
240 point
พี่อยากได้กี่แต้มพี่อยากได้กี่แต้ม
ยูโรเท่าไหร่
200 250
เราได้200กว่า
ของเขาเก่า
ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่200อ่ะ
อันดับหนึ่งแล้ว987
เรากระจอกมากเลยเกมแนวเนี้ยเราบอกเลย
ไม่เป็นไรโอ้ยด่านนี้อันนี้คือเห็นรูปไหมอย่าไปอยู่ตรง
เออ
เห็น
ไอ้ที่มันบดอะ แล้วบางทีรางเลื่อนมันจะสลับซ้ายขวา เล่นซ้ายอีกสองเกมก็ได้มั้ง เพราะว่า
โอเค
น่าจะไอ้นี่ป่ะละ
สามไปสาม
ได้
แค่เดินไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่แล้วก็ระวังอีข้างบนสองอีข้างบน5จุดอะ
กระโดดได้ไหม
อย่าให้มันลงมาทับเราแค่นั้นอู้มันจะบอกอยู่ แล้วก็ระวังไอรางเลื่อนด้วยบางทีสักพักหนึ่งไถไปอยู่ เอายูโร
เราเรื่อง
โดนบทพี่เบี้ยลบ
เรื่องไหน
เกือบ ลบ บางทีนะมันจะมาแบบรัวๆเนี่ยอย่างนั้นอะอย่างนั้นเลย เอาล่ะไปอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเป็นสิ่งที่ดี หรือเปล่าไม่ดีนะ โอ้โหเบรก
เริ่มแบบว่าเครียดแล้วอะ
เบรกเฮ้ย เกือบ
เพื่อนมาเพื่อนมา
เธอเยอะไปหรือเปล่า
เกือบตาย
เพื่อนมา
เพื่อนนิ่งสบายมากเลยอะ เพื่อนคือสบายมากอะนิ่งๆอะไม่ตายสักทีอุ้ยโอ้โหโอ้โห เอาละนี้
ตรงนี้ไม่เห็นกดเลย
เย้ค่ะ
ชนะ
ผ่านแล้ว
เรายืนอย่างเนี้ยเรายืนอยู่อย่างเนี้ยตลอดเราก็ไม่ตายนะเรายืนอยู่ตรงนั้นนะ
หลบมุมก็ไม่ค่อยตายนะบางที
ท้ายสุดอะตลอดเลยอะ
แต่บางทีถ้ามุมตรงนั้นน่ะมันบีบพอดีก็ตายได้
มันหนียากนะมันหนียาก
เคย เหมือนยากแต่ง่าย <laughs> แต่ใครเล่นไม่เป็นก็จะงงๆโอ๊ยอันนี้ง่าย
เป็นดับเบิล
ใช้ชิปล็อกแล้วหลบซ้ายขวาเว้ยมันจะมี3ทางเนี้ยมันจะมี3ช่อง1หลบ2หลบหินงอกหินย้อยอ่ะ
เป็นยังไงอะ เหมือนในพวกเกมแบบวิ่งวิ่งปะ
ไม่อันนี้เราไม่ต้องวิ่งเราต้องหลบสิ่งกีดขวางครับ
ก็แค่ยืนนิ่งๆแล้วก็เดินซ้ายขวาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่อย่าบังผมนะฮะ เขาว่าเขาไปอยู่ตู้ท้ายๆดีกว่า เดี๋ยวมันบังเพราะว่าเดี๋ยวเขามองไม่เห็น อย่าบัง มาแล้วมาแล้วโอ้เขาอยู่โคตรท้ายเลยเนี่ย โอเคซ้ายซ้ายซ้ายหลบซ้ายเอ้ยขวาขวา
เราไม่รู้ซ้ายขวาแล้วเราเดินมั่วๆ
ขวา ตรงกลาง เขาเรียก
เฉียดเฉียดหัวอะ
ซ้ายซ้าย ขวา ซ้าย กลาง ขวา
ทุกคนเลือดแบบว่าครึ่งหนึ่งกันทุกคนเลย
ไปดูเขาดิ <laughs> ซ้าย
Pinmook เลือดไม่ลดเลยอ่ะ
<laughs> Professional ครับ
เงียบ เงียบ
ระวังนะยูโร
เงียบ
ซ้ายซ้าย
เงียบ
ขวา
เงียบ เงียบ
ขวา
มันจะเร็วขึ้นกว่านี้ปะ
เงียบ
ซ้ายซ้าย แอะ
ตายไปแล้ว
ตื้อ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 
ชนะ
ตื้อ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 อีกนิดเดียวอะยูโรอีกนิดเดียวอะ
ชนะอยู่
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่สู้สู้สู้
นิดเดียว
ไม่ยอมตายเหรอวะ
เขาว่าเขาปลูกต้นไม้สักหน่อยดีกว่าปลูกต้นไม้ตรงนี้
ยังไงอ่ะ
<laughs> เขาไม่รองเท้าปลูกต้นไม้โอ้โหเขาเกลียดอันนี้อ่ะ
โอ้โห คืออะไรอ่ะ
เราต้องกดปุ่มให้มันจะมีอย่างเช่นแบบเป็นขึ้นลงซ้ายขวาอะไรเงี้ย แล้วก็กด WASD มันจะเป็นปุ่มถ้ากดผิดมันจะถอยมาหนึ่ง เนี่ยเราต้องกดเองนะดูท่าปีนพวกเรา
ไม่เข้าใจ
epic มากเลย
อ๋อ โอเค
โอ้โห
ยากเกินไปนะบางทีเนี้ยมันยากเกินไปนะ
อ่ะ
เฮ้ยเกมเขากดลงไม่ได้อะทำไงดีอะเขา
เฮ้ยลงขอโทษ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 
กดลงไม่ได้อะ นี่ทำไงดีอะ
เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
คีย์บอร์ดเขากดลงไม่ได้อะ
เออ เออ
ก็แพ้ไง
เฮ้ยเขาแพ้แล้วอะอะไรอะ
เออ อ่ะ เออ เอ้ย
คีย์บอร์ดเขากดลงไม่ได้อะ
เออ อ่ะ เอออ่ะ
แจกแล้ว กดได้ไหม
ตอนเราคีย์บอร์ดเราไม่ค่อยติดอ่ะ
เออเออ
คีย์บอร์ดเขากดไม่ค่อยลง
เออ
เอ้ยขอโทษ
เอออ่ะ
ตัวครั้งที่
ตาย
เออ
เราแพ้คือเรามึน
แล้วอะ
เออ
ตลอดเลยอ่ะ
เอออ่ะเออ
ทำไมมันกดในคอมไม่ได้
เออ
สวยน่ารัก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 
เออ เออ
จบชีวิตแล้วเรา
เออ เออ
จ
เออเออ
บกัน
เออ
นี่แหละที่เขาไม่ชอบเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะคีย์บอร์ดเขามันกดปุ่มไม่ติดเนี่ย
เออ เออ
สวยน่ารักสวยน่ารัก
อ่ะ เออเออ
สู้ๆเรารู้ทุกคนชนะ
เออเออ
ชนะแล้ว
เออเออเออ
มันก็ยังอยู่ที่เดิม
เออเออ เออเออ
ชนะแล้ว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 
เรียบร้อย
เต้นรอ
สวยน่ารัก สวยน่ารักสวยน่ารัก
เต้นรอ ยังไงก็แพ้อยู่แล้วเขากดลงไม่ได้คีย์บอร์ดเขาต้องไอ้นี่ใหม่แล้ว
น่าสงสารอะ
ถ้ากดได้นะ
เรานี่ชนะคนรองสุดท้ายแล้วยูโร
อะไรหรอ
ยูโรกับเรานี่ชนะคนรองสุดท้ายคือเราลนเวลาเรากดผิดเราจะลนเลย
อ๋อ เราต้องมีสมาธิ
แล้วเราเป็นคนกดช้า
กูดับจังหวะโดยการพูดออกมา
โอ้โหด่านนี้โคตรง่ายเลยจะบอกให้
โรลลิ่ง
ใครเป็นผู้คุมอ่ะบอกเลยผู้คุมไม่ค่อยฆ่าคนตายเท่าไหร่
เล่นยังไง
ฆ่าคนไม่ค่อยตายเท่าไหร่
มันก็แค่หลบลูกบอลปะ
ใช่ซึ่งถ้าใครโดนนี่เขาจะบอกว่า โคตรโคตรโคตร
กระจอก
epic อ่ะคือโคตร โคตรทรหดอ่ะ
ก็เราเลยเดี๋ยวเราจะโดนคนแรกให้ดู
เดี๋ยวนะ โอ้เขาอยากเป็นผู้คุมมากเลย แต่ไม่ค่อยได้เป็น เนี่ยเราต้องหลบพยายามหลบเลย แล้วก็
แค่ซ้ายขวาปะ
บางทีลูกบอลเบี่ยงได้ฮะ
แค่ซ้ายขวาเฉยปะ
ใช่ใช่ แล้วก็อย่าตกหลุมเองด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายหมดเลยไอคนที่บอกว่าง่ายมันตายหมดเลยเนี่ย ไอ้บอกว่าง่ายไงตายหมดเลยอ่ะ
เขาขอโทษเขาลืมบอกว่ามันเบี่ยงไปทางซ้ายทางขวาได้
ไม่บอกอ่ะ
โอ้ยอะไรดูก็ไม่เคยเล่นอ่ะ ตายกันหมดเลยสามคน
มันน่าแกล้งเลย
ง่ายๆถ้าใคร เราชอบประโยคว่าใครตายเนี่ย epic มากแล้วมันก็ชิ่งมา Pinmook เรายูโรตายกันหมดเลยสามคนเละไปเป็นโจ๊กเลยอ่ะ
ไม่น่าเลย ไม่น่าบอกเลย
Pinmook ทำไมทำอย่างนี้
ไม่รู้ บอกไม่หมดอ่ะ ต้องบอกให้หมด
บอกไม่หมดอ่ะ
ลืมบอก
น่าจะบอกให้หมดนะ
ลืมบอกเขาบอกไม่ครบขอโทษ
เราก็นึกว่ามันมาตรงๆก็งงเออมาตรงๆมันก็หลบง่ายที่ไหนได้ โอ้โหมันโดนทีนึงมันเก็บ
มันเบี่ยงซ้ายได้เขาลืมบอก
โดนทีนึงมันเก็บได้รัวๆเลยอะเก็บได้หมดเลยสี่คนอะบอลลูกเดียวอะ
ที่จริงด่านนี้คนไม่ค่อยตายกันเว้ยแต่เราตาย เพราะเขาลืมบอก
ใช่เพราะว่ากระจอก
แล้วเขาก็ตายเองด้วยนะ
ไม่เคยเล่นเนี่ยแมปเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง
กูก็เลยอยากไปอะไรมากัน
อ่า
อันนี้เกม
ไม่สวยไม่น่ารักเลยอันเนี้ย
ตาต่อไปเกมสุดท้ายแล้วนะ อุ้ยด่านนี้
The Sweeper
ง่ายอยู่เขาเคยฝึกจากโยเลอร์ไฮโซคู
กระโดดปะกระโดดเหรอ
กระโดดหลบอ่ะ กระโดดหลบไอ้แท่นที่มันจะหมุนข่วงมาเนี่ย หมุน
Fall Guys ยูโรเหมือน Fall Guys
ปะหรือว่าไม่มี
ใครเขาเรียก Fall Guys มาอาจจะคุ้นๆด่านนี้
โอ้โหเนี่ย
เราไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่ชูป้ายใส่อยู่หรอ
สวยน่ารักสวยน่ารัก สวยน่ารัก
หยอกหยอก ดีๆนะ
ทำไมทุกคนอยู่ด้วยกันหมดเลยแล้วเราไม่ได้อยู่กับพวกแกอะ
อ้าแตก อยู่ดีๆเขาก็กาโดยไร้สาเหตุนะ เขาไม่ค่อย
ดูใกล้ๆตัว
ยูโรทำไมเหลือสามคนแล้วอะ
ไม่เขาไม่ค่อยถนัด
ยูโรตาย
บางทีอ่ะ
ยูโรตายแล้วเหลือสองคนแล้วอะไรกันเนี่ย
บางที เปล่าเขาถนัดเทนหมุนที่มันเร็วกว่านี้ไงพอช้าๆแล้วเขากะจังหวะไม่ถูก แล้วเขาก็เลยเตะคนแรกเลย
อะไรกันเนี่ย
ให้เพื่อนไป MVP เลย
อะไรกันเนี่ย
เอาล่ะ มาดูกันนะคะระหว่าง เพื่อนของเรากับชุดเมดใครจะชนะ ใครจะตกลงไปก่อน
ชุดเมดอะ เราแพ้แน่เลยเราไม่ถนัด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเร็วพรีเมียร์จะบอกให้เร็วทีนี่สุดยอด
แล้วเราก็จะแพ้ไงล่ะ
ไม่เป็นไรนะ
อ้า
เรียบร้อยเฮ้ยชุดเมด ลาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวขี้โกงเอาไว้ก่อน
spacebar แบบไม่ติดเลยอะแก
ชุดเมดค่ะคุณอีพิกไปหรือเปล่า อันนี้มุมกล้องอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าบางที บางคนอาจจะกระโดดช้ากว่า เพราะว่าเป็นที่แต่ละคนนะดูสิ ชุดเมดรอด
มันกระตุกอะกระตุกจิตกระชากใจอะเราก็เลยแบบตก
ใครอยากเล่นแบบนี้ก็เข้ามาเล่นได้นะคะ
อย่าลงกับเราอ่ะอย่าลงกับเราอ่ะ
สำหรับแมปมินิเกมอันซานะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย